ชาว RO ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง UID เท่านั้น เงินเข้าภายใน 24 ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับสู่มาเดนผมมาเดนสกัมมิ่งกันเช่นเคยนะทุกคนวันนี้เรามา Ragnarok M Classic กันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกท่านก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ต้องบอกว่าอะไร เป็นวันที่นะครับเราจะเสียตังค์กันอีกแล้ว <laughs> นะครับก็เดี๋ยวนี้เราจะมาดูเรื่องของการ์ดใหม่กันนะครับทุกคนอย่างที่ได้บอกกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการ์ด rate up ในเดือนพฤษภานะครับมี2ใบก็คือใบแรกนะครับก็จะเป็นตัว ใบแรกเป็นตัวนี้นะ ใบแรกเป็นตัว บาโฟนะครับบาโฟนะบาโฟแลบนะครับ ใบแรกเป็นบาโฟแลบเลยซึ่งบาโฟแลบเนี่ยมาตั้งแต่วันที่5ถึง19พฤษภานะครับส่วนแมงทอง ย้ำอีกทีนะครับบาโฟแลบตอนนี้ที่เกมประกาศนะครับวันที่5ถึง19พฤษภาคมนี้นะครับส่วนแมงทองมาวันไหนแมงทองเป็นใบที่2ที่จะ rate up คือมาวันที่10ถึง25พฤษภาคมนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาจัดบาโฟแลบกันนะครับวันนี้ซึ่งบาโฟแลบเนี่ยที่บอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับเป็นการ์ดที่ดีมากสำหรับสายกายภาพนะไม่ว่าจะเป็น Knight คลินะครับเป็น Assassin คลินะครับเป็นนูคลินะครับเป็นสาย auto attack สายกายทั้งหลายเนี่ย คือบอกเลยว่าเด็ดนะครับสำหรับบาโฟแลบ นะบาโฟแลบเนี่ยมันดีนะคือผมว่าผมจะต้องกดแหละนะ ไอ้บาโฟแลบเนี่ยในนี้ไม่น่าจะขึ้นไปเราไปกดกันดูคือมันจะเพิ่ม damage increase 10% นะครับแล้วมันก็จะได้เอฟเฟกจาก stat ถ้าเรามีเกินเท่าไหร่120ถ้า6 stat ก็คือได้บวก 6% นะคือมันได้เยอะมากเลยครับซึ่งปกติเวลาเราจะเล่นดันเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันเกินละ3 stat เนี่ยปกติถ้าเรากินยาอะไรด้วยก็เกินอยู่นะครับ3 stat ก็ได้บวกตั้ง 3% นะเดี๋ยวเราไปลองกดพร้อมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้คือตัว Event Rate Up ของ b a f o Lab นะทุกคนอีกอย่างนึงที่มันมีก็คือมันจะเป็นตัวนี้นะครับ Outer World Invasion นี่คือมันจะมีกิจกรรมมีเหมือนเดิมเลยคล้ายๆตอนที่การ์ดบาทมาเลยครับเพราะว่าการ์ดเนี่ยมันไม่สามารถหาได้ในเกมตอนนี้นะครับนะตอนนี้ยังไม่มีดันให้ไปล่าตัวนี้เลยเหมือนการ์ดบาทเลยนะครับซึ่งมันก็จะมีอันนี้ออกมา เนี่ยมันจะมีไอดาน Outer World มีการบุกรุกต่างโลกนะครับ บุกรุกต่างโลกอันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับไอตัวเดิมเลยนะ ตัวอาบังเหมือนเดิม ซึ่งมันมีโอกาส drop ต้องย้ำว่ามีโอกาสนะ แค่มีโอกาส drop นะครับ แค่มีโอกาสเลย นี่เห็นไหม คือไม่ได้บอก increase 10%ขออภัย คือมันจะบวก physical damage 5%อย่างที่บอกเลยนะครับ แล้วก็มันจะบวก up to 6%ถ้า stat เราถึง 120 ซึ่งอันนี้เหมือนที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเลย มาตามเป๊ะๆเลยนะครับ คือมันบวก physical damage 5%แล้วก็ถ้าเกิดว่า stat ของคุณมีค่าใดค่า1ถึง119 นะครับ คุณจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 1%ซึ่งเป็น physical damage เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ magic ไม่ใช่ damage increase นะครับ ขออภัยด้วยนะ คือผมจำผิดเหมือนเห็นแว็บอะแต่มันไม่ใช่นะครับสำหรับการ์ด Bar 4 Lab จะเป็นอันนี้เหมือนที่เราดูกันคลิปที่แล้วเป๊ะๆเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าอย่างตัวผมเล่น sniper เนี่ย3ค่า stat นะครับ AGI Dex Luck เนี่ยมันถึง 119 แน่นอน เวลาสู้เวลาเล่นเนี่ย แปลว่าเราจะทั้งหมด 8%และได้ Attribute อีก 2 ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือบอกเลยว่าคุ้มและเป็นการ์ดที่ดีมาก เป็นการ์ดที่ยังหาไม่ได้นะปัจจุบันนะครับ ดังนั้นก็ไปกดกันเลยนะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับสำหรับการ์ด Bar 4 Lab นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นใบแรกที่จะมาถึง 19 พฤษภานะครับ แมงทองใครจะกดก็เตรียมตังค์ไว้เลย การ์ดมินิกำลังราคาขึ้นนะครับ ขอย้ำเตือนไว้ว่าการ์ดมินิกำลังราคาขึ้น ใครจะกดแนะนำให้รีบดึง ตอนนี้ขึ้นหมดแล้วแหละนะครับ ระวังมันจะติดประมูลแล้วดึงกันไม่ได้นะสำหรับแมงทองก็วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 มานะ มาบาร์โฟแลบเนี่ยผมจะบอกเลยว่ารอบนี้ตู้แม่งแปลกครับ คือปกติตู้เนี่ยมันจะรวมกันอยู่ที่ตรงนี้ไอ combination กับตรงนี้ rate up ปกติอยู่ตรงนี้นะ แต่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ด deck นะครับทำยอดขายได้ไม่ดี เขาเลยเลื่อน deck ไปถึงวันที่ 9 พฤษภา มันแม่งก็เลยล็อกตู้อยู่ตรงนี้ครับ เกมเขาก็เลยนะครับ ก็เลยเอามาอยู่ข้างๆครับ เอ้ยดูดิ คือเกมมันหิวแหละทุกคนเชื่อผมว่าเกมมันหิว นะ คือมันขาย deck ได้ไม่ยอดไม่ถึงเป้านะครับ มันก็เลยขยายเวลา deck แล้วก็เอาอันอื่นมาเพิ่มนะครับสำหรับตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมการ์ด Limited MVP Crafting นี่ Bar 4 Lab เราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดกัน ก็เราจะมาลองดูว่ารอบเดียวเราจะได้ไหม คือการเปิดเหมือนเดิมนะครับ มันจะใช้แกรมคริสตัล12 อันนะ แล้วก็ใช้เงินอีก 5 ล้านนะครับ โดยรวมเนี่ยมันขึ้นมา 150 ตอนนี้มันจะเกิน 150 แล้ว เพราะว่าไอ้แกรมคริสตัลเนี่ยเราจะหาได้จากการ์ดมินิ ดังนั้นตอนนี้ที่การ์ดมินิราคาขึ้นนะครับ มันจะเกิน 150 แน่นอนต่อหนึ่งรอบ อาจจะถึง 200 ก็ได้นะ เพราะว่าการ์ดมินิมันล่อไป 16 17 แล้วไม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปดูกันเอาเอง เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ก่อนนะ เปิด MVP ครับปกติก่อนนะครับสำหรับการ์ดทั่วไป เพราะว่า เดี๋ยวเราเปิดล่อนะครับ เป็นการเปิดล่อรอบหนึ่งเพราะว่าเรามีอันนี้นะครับ 1,500 เดี๋ยวผมเปิดล่อรอบหนึ่งให้มูลออก พอมูลออกปุ๊บนะครับ เราไปเปิดบาร์โฟแลบต่อเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามูลจะออกไหมนะครับ วางเครื่องเซ่นไหว้ให้สักการะบูชาก่อน พ่อโปลิงเรานะ สูตรเดิมสูตรเดิม สูตรเดิมนะทุกคน เราต้องวางเครื่องเซ่นไหว้ก่อนแล้วเราค่อยเปิดนะครับ ให้พ่อโปลิงกินอะไรดี ให้พ่อโปลิงกินขยะไปแล้วกันนะ มันไม่ค่อยให้อะไรเราดีเท่าไหร่ เราให้ขยะพ่อโปลิงไปเลย นี่ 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 Dark Cuisine พ่อโปลิง ขอนี่นะครับ ขอ moon ครับ ขอ moon ฟึบ Moonlight Moonlight จงมา นะครับ Moonlight Moonlight จงมา Moonlight จงมา ขออะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำก็ได้อะ ไอเวนเอ้ย คือผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันเกลือนะ คือผมเปิดรอบที่แล้ว คือใครยังไม่ดูคลิป 800M แบบเกลือๆนะครับ สามารถไปดูได้ที่ใต้คลิปจะมีอัลบั้มแล็กอยู่นะครับ กดเข้าไปเนี่ย คุณจะเจอคลิปมากมาย และเจอคลิป 800M แห่งความเกลือ คือผมถลุงเล่น 800M ไอ้ตู้โปลิงนี่ไปนะครับ โคตรจะเกลือ อย่าหาทำนะ ไปดูกันได้นะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดบาโฟแลบดูนะครับ เมื่อกี้เกลือไปแล้วรอบนี้ต้องไม่เกลือนะครับ สาธุเพียงเพียงขอให้รอบนี้เราจะต้องไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือขอพร ขอทุกสิ่งทุกอย่างได้โปรดจงอย่าเกลือ 1 2ขอทำสูตรก่อนไหมทำสูตรอะไรดีวะ สูตรลงสัตว์ เมื่อกี้ขี่สัตว์เราไม่ได้วะ สูตรลงสัตว์แล้วก็ขอคุกเข่าแล้วกัน คุกเข่านั่ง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  นั่งคุยกับน้องหน่อย เผื่อน้อง Poling Panda เหงานะครับ นั่งคุยหน่อย คือปกติเราจะเปิดเนี่ย เราต้องหาสูตรนะครับ หาสูตรนี่แมวทอดนะ แมวทอดนะครับ คนดัง แมวทอดคนดัง เดี๋ยวตอบแมวทอดก่อน กำลังอัดคลิป เปิดกาชา ยังไม่ได้ลงอะไรเลย มาลุ้นหน่อย ขอรอบเดียวได้ <laughs> ขอรอบเดียวได้นะครับ ขอรอบเดียวได้นะ รอบเดียวได้นะครับ มีแมวทอดมาละ แมวทอดมาละ แมวทอดมาละ วางเครื่องเซ่นไหว้ก่อน แมวทอดนะครับ คนดังของเซิร์ฟนะครับผม ใครเจอฝากแนะนำฝากทักทายแมวทอดได้นะครับ คนดังของกิลเราด้วย เอาสลัดให้มันกิน Open to Public อ่ะ เตรียมพร้อม เก็บไอ้นี่ไปดิเกะกะ เกะกะ เกะกะ มา เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อม 1 2 3 ใบเดียวได้เลย ใบเดียวมันต้องมาแล้ว แมวทอดกด First Aid แล้วครับ ฮึบบาโฟแลบบาโฟแลบบาโฟแลบรอบเดียวเถอะ ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เกมหมาเอ้ย แล้วใบนี้ผมเคยได้แล้วไงทุกคน เค็มนะ เข้มจัด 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 เข้มจัดเลย เข้มจัด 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 เลิกเติมครับ เค็มชิบหาย โอ้หัวดอมาก <laughs> เกมดี เกมดี เกมดีนะครับ เกมดี เกมดี กูต้องเปิด 2 อันให้มันการันตีแล้วเนี่ย ต้องเปิด 2 อันให้มันการันตีแล้วเนี่ย ต้องเปิด 2 อันแล้วเนี่ย ไอเวนเอ้ย ต้องเปิด 2 อันแล้วเนี่ย โอ้แต่อย่างที่บอกนะครับ มันการันตีนะ รอบ 2 การันตีนะครับ รอบ 2 การันตีนะครับ <laughs> ไม่ลุ้นละไอ เวนเอ้ย เลิกเลิกเลิก ขอบคุณทุกคนมากครับ ใครแวะมาดูความเกลือวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมาก ไม่มีสาระใดๆให้นะครับ มีนิดนึงก็คือ บาโฟแลบวันที่ 5-19 พฤษภาและเป็นการที่ดีสายกาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมา test ดูนะครับสำหรับสายกายภาพทั้งหลาย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเลย แล้วก็จะบอกว่าสายเวทแนะนำให้เปิดนะ สังเกตนะครับ unlock คุณได้ Magic Attack 12 นะครับ สายเวทที่เป็นสุลต่าน สายที่เก็บสะสมสมุด End Game ยังไงก็ต้องมี ปลดล็อกได้ MTK ถึง 12 เลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมมา test ดูครับ ขอบคุณมากความเกลือวันนี้ อย่าเติมนะครับ เกมนี้เลิก สวัสดีครับ